สมาธินะคะมีประโยชน์อย่างน้อยๆก็สามข้อแล้วล่ะค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะก็ทำให้เรานั้นมีสติค่ะ เมื่อเรามีสติแล้วการที่เราจะทำอะไรผิดพลาดนั้นน้อยลงค่ะ ข้อที่สองนะคะ สมาธิทำให้เรานั้นมีความสุขอยู่กับปัจจุบันอารมณ์ค่ะ การที่คนเหล่านั้นนะคะ มีความวิตกกังวลก็เพราะว่าเราอะไปห่วงเรื่องของอนาคตค่ะ และความที่คนเหล่านั้นมีความเครียดก็เพราะว่าเราอะไปจมอยู่กับอดีตค่ะ แต่เมื่อไหร่แล้วเนี่ยที่เราสามารถนำจิตใจของเราเนี่ยนะคะมาอยู่กับปัจจุบัน จะทำให้เรานั้นมีความสุข และก็มันถึงได้มีประโยคเกิดขึ้นว่าสุขนิรันดร์เมื่อรู้เท่าทันปัจจุบันอารมณ์ค่ะ และข้อที่สามนะคะ การนั่งสมาธิช่วยให้เรานั้นมีจิตใจที่จดจ่อห่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเองค่ะ ได้อยู่กับตัวเอง มันจะเป็นการทำกุศลที่ยิ่งใหญ่นะคะ เพราะเรานั้นในช่วงเวลาที่เรานั่งสมาธิ เราไม่ได้พูดติฉินนินทาใคร อันนี้มันเป็น ความสุขอย่างหนึ่ง มันเป็นกุศลอย่างหนึ่งแล้ว นอกจากเราไม่พูดติฉินนินทาใครแล้วนะคะ เราก็ไม่ได้ทำบาปใดๆทั้งสิ้น เพราะเรานั้นไม่ได้ฆ่าสัตว์ค่ะ เรานั่งสมาธิจิตใจเราจดจ่ออยู่กับเพียงแค่ลมหายใจ เราไม่ได้ทำบาปใดๆทั้งปวงค่ะ และที่สำคัญที่สุดที่บางคนอาจจะไม่ได้คิดถึงนะคะ ก็คือว่าการนั่งสมาธิเราไม่ได้ใช้สตังค์เลยแม้แต่บาทเดียวค่ะ และนี่แหละค่ะคือประโยชน์ของการนั่งสมาธิ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วเรามานั่งสมาธิกันค่ะ